ดังนั้นวันนี้กติกานะครับ ถ้าเราปล่อยให้บ้านเมืองมันเดินไปตามครรลองคองธรรมนะครับ โดยไม่มีการดีลกันนะครับ ก็คือประชาชนเลือกแล้วตัดสินใจแล้วก็ปล่อยมันเดินไปตามนั้น แต่นี่มึงไปทำดีลกันมาไง ใช่ไหม เพราะคนบางคนก็อยากจะกลับมาเป็นนายกรอบที่ 3 ก็เลยมีดีลตกลงกันแล้วก็เบี้ยวกันไง พอเบี้ยวกันไปเบี้ยวกันมาประเทศกูเลยชิบหายนี่ไง ใช่ไหม ถามนี่ถ้าไม่มีไอ้พวกนี้มันดีลกันเนี่ย ประเทศเราจะมาอยู่จุดนี้ไหม ถ้าไม่มีการดีลทักษิณจะกล้ากลับบ้านไหม เฮ้ย ดูแล้วก็กดไลค์กันเยอะหน่อยสิ โอ้โห ให้คะแนนผมหน่อยสิครับ มันจะได้เปิดการมองเห็น คุณว่าใครคือไอ้ตัวแสบ คุณว่าใครคือไอ้ตัวแสบ ไอ้ตัวแสบวันนี้แม่งเงียบเข้ากลีบเมฆนะ แต่ไอ้คนนี้แหละคือคนที่สร้างปัญหาให้มากประเทศมากที่สุดเลย คุณรู้ป่ะ ไอ้ตัวนั้นนั่นแหละนะ ไอ้ตัวที่แม่งทำอะไร แกล้งโง่นั่นแหละ ไอ้ตัวเนี้ยโคตรแสบกูจะบอกให้ ที่วันนี้นะ ประเทศยังเดินมาถึงจุดนี้ ไอ้ตัวนี้นั่นแหละ มีส่วนร่วมเต็มๆ หรือใครจะเถียง อะ ใครนะที่ยังไม่ยอมวางมือ ใครยังกระสันอยู่ครับ ที่ยังอยากจะกลับมาเป็นใหญ่ ใคร โถ่เอ้ย ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวเหี้ย กูจะบอกให้ ประเทศนี้นะ คุณลองคิดดูดีๆ ว่าใครคือตัวเหี้ยตัวจริงของประเทศนี้ ก่อนหน้านี้เราก็มีตัวเหี้ยเกิดขึ้นมาหลายตัวแล้วครับ แต่ตัวเหี้ยตัวล่าสุด คุณลองคิดดีๆว่าใครคือตัวเหี้ยตัวนั้น กูขี้เกียจโดนฟ้อง <laughs> แต่ไปคิดกันเอาเองนะครับ ประเทศนี้ใครเหี้ยสุดๆ